S&P Global Market Intelligence เผย คาดการณ์เศรษฐกิจโลกปี 2024 ประกอบไปด้วย ปัญหาภาวะเงินเฟ้อ การฟื้นตัวเศรษฐกิจจีน การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เงินดอลลาร์อ่อนค่า และอุปสรรคขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจการเงินยังคงมีอยู่ อัตราเงินเฟ้อที่วัดจากราคาผู้บริโภคลดลงทั่วโลกตั้งแต่ปลายปี 2022 แต่หยุดชะงักไปในช่วงกลางปี 2023 สะท้อนถึงการฟื้นตัวของราคาพลังงานและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่ยังคงเหนียวแน่น โดยเฉพาะในภาคบริการ แนวโน้มที่ลดลงกลับมาอีกครั้งและคาดว่าจะดำเนินการต่อไปถึงปี 2024 โดยนักวิเคราะห์ของ S&P Global Market Intelligence คาดการณ์ว่าในปี 2024 อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกจะอยู่ที่ 4.7% ลดลงจาก 5.6% ในปี 2023 และ 7.6% ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในปี 2022 อัตราเงินเฟ้อที่ลดลงคาดว่าจะส่งผลกระทบทั่วโลกในปีหน้า เศรษฐกิจของจีนจะฟื้นตัวขึ้นเนื่องจากนโยบายผ่อนคลายมากขึ้น ความเชื่อมั่นของภาคเอกชนที่ค่อยๆดีขึ้น และการคาดการณ์ว่าตลาดที่อยู่อาศัยได้ผ่านจุดต่ำสุดแล้ว และมีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยคาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตของ GDP ของจีนจะอยู่ที่ 4.7% ในปี 2024 ลดลงจาก 5.4% ที่คาดการณ์ไว้ในปี 2023 ด้วยการสร้างความเชื่อมั่นว่าอัตราเงินเฟ้อซึ่งวัดจากราคาผู้บริโภคจะเป็นไปตามเป้า จึงคาดการณ์ว่าจะมีการปรับนโยบายการเงินภายในกลางปี 2024 การปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะเริ่มขึ้นเมื่อความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันด้านราคาหลักทรัพย์อ้างอิงลดลง ส่วนการดึงเงินออกจากระบบเพื่อให้สภาพคล่องลดลง เพื่อชะลอเศรษฐกิจและหยุดเงินเฟ้อของธนาคารกลางในประเทศขนาดใหญ่จะยังคงดำเนินต่อไป การอ่อนค่าลงเป็นผลจากการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐที่ชะลอตัวและอัตราเงินเฟ้อ รวมถึงการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด และคาดว่าเงินเยนต่อเงินดอลลาร์สหรัฐจะแข็งค่าขึ้นมากกว่าเงินสกุลอื่นๆต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงปี 2024 สอดคล้องกับการคาดการณ์นโยบายการเงินที่มีความแตกต่างกัน ผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นและผลกระทบจากมาตรการสนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 จะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อความสามารถในการชำระหนี้ในปี 2024 ซึ่งมีแนวโน้มที่จะผลักดันหนี้เสียให้สูงขึ้นในหลายภูมิภาค ส่วนธนาคารมีแนวโน้มที่จะปล่อยสินเชื่ออย่างระมัดระวังต่อไป ซึ่งส่งผลให้ต้องใช้หลักประกันที่สูงขึ้นและจำกัดการให้สินเชื่อแก่ผู้กู้ที่มีศักยภาพต่ำ โดยคาดว่าการเติบโตของสินเชื่อจะต่ำกว่าแนวโน้มในหลายประเทศ